หมอจิมขา
ครับผม
มาถึงปริญญาโท เอออะยังไงเล่าสักนิดนึงวันนี้ความสำเร็จมันโอ้
ครับก็เรียนจบปโทนะครับวิทยาลัยแพทย์จุฬาภรณ์นะครับหลักสูตรนานาชาติครับผม
อือหือ
ครับวันนี้ก็มาเป็นวันรับปริญญาครับ
อืมมัน หายเหนื่อยเนาะ
หายเหนื่อย <laughs> หายเหนื่อยก็ที่จริงก็เข้าก็เรียนวิชานี้มาตั้งแต่ตอนเข้าวงการบันเทิงพร้อมพร้อมกันเลยครับแล้วก็พยายามเขาเรียกว่าประคองตัวเองให้ได้จนจบ
อือหือ
ครับเพราะว่าด้วยความที่ก็ภาระงานในวงการบันเทิงก็หนักหนาพอสมควรครับผมก็มีช่วงที่เอ้ยเราหายไปจากการเรียนบ้างแล้วก็สุดท้ายเราก็พยายามกลับมาเรียนให้จบครับผมตาม
อืม
motivation ตัวเองด้วยแล้วก็ เป็นสิ่งที่คุณแม่เรื่องคุณแม่ก็ใฝ่ฝันมาอยากก็คือเขาก็อยากให้เรา เรียนจบให้ได้ครับ
อือหืออืมมันเขาเรียกอะไร ต่อด้านนี้มันหนักหนามันยากยังไงบ้างสำหรับเรา
ที่จริงผมว่าทุกวิชามันมีความยากของมันแล้วแต่ บริบทแล้วกันนะครับแต่ว่าก็เลยคิดว่าแต่ว่าสิ่งที่ยากสำหรับผมก็คือการ manage เวลาแล้วก็ การดูแลตัวเองให้เรามีแรงที่จะทำในทุกๆอย่างไปได้ให้มันผ่านไปได้ด้วยดี
อืมบอกเคล็ดลับหน่อยได้ไหมการแบบแบ่งเวลาหรือแบบเออการเรียนควบคู่กับการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
เคล็ดลับไม่มีอะไรมากอยู่ที่ใจล้วนๆผมว่าอยู่ที่ใจล้วนๆเลยคือ
เออ เออ
ถ้า ผมว่าพลังใจมันสำคัญกว่าพลังกายนะ
อืม
ผมว่าผมค่อนข้างมั่นใจเพราะปีที่แล้วอ่ะรู้สึกว่าตัวเองร่างกายเราถดถอยไป เยอะมากๆด้วยอายุที่เพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็
อืม
ด้วยอายุที่เพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็ ด้วยภาระงานด้วยอะไรต่างๆ
เออ
ใช่แล้วครับนอนนอนน้อยกินไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า สุดท้ายเราผ่านมันมาได้ด้วยพลังใจเนาะ
อืม
เราก็มีพลังใจที่ดีจากหลายๆด้าน
อืม
จากครอบครัวจากแฟนคลับด้วยแล้วก็จากหลายๆหลายๆท่านด้วยครับผม
อะไรคือแรงกระตุ้นแบบพลังใจเรา
หลักๆเลยก็เอาจริงหลักๆเลยคือตัวเอง
อืม
หลักๆเลยคือตัวเองไม่ลึกๆแล้วอ่ะเรายอมรับว่าลึกๆแล้วอ่ะเราไม่อยากทำให้ตัวเองผิดหวัง อันนี้คือเป็นสิ่งที่ คือก็เลยตัดสินใจที่จะเข้าวงการบันเทิงพร้อมกับเรียนปโทไปด้วย
อืม
ซึ่ง ทุกครั้งที่เรารู้สึกว่าเราไม่ไหวอ่ะเราก็จะย้อนกลับไปที่วันนั้นเราก็จะคิดว่าเฮ้ยถ้าเราคิดจะหยุดเรียนอ่ะเราวันนั้นเราตัดสินใจแบบนั้นทำไมวะ เออก็เลยมันก็เลยเป็นสิ่งที่คอยกระตุ้นเราแล้วก็มันเหมือนเป็นประตูด่านสุดท้ายถ้าเราคิดจะเลิกอ่ะที่จะ หยุดที่จะเรียนอ่ะเคยคิดที่จะหยุด
อ่ะ
เคยคิดที่จะหยุดมีความคิดแวบๆออกมาอยู่ในหัวตลอดเพราะว่างานในวงการบันเทิงไงครับเพราะว่าแบบคือด้วย
เพราะ เหนื่อย
มัน Stuff มันเยอะเกินเนาะมันเยอะมากๆเลยนะครับก็แต่ว่าอันเนี้ยก็จะเป็นประตูด่านสุดท้ายประตูรองสุดท้ายเลยคือคุณแม่
อืมอืม
ประตูรองสุดท้ายเลยคือคุณแม่ขอว่าเออไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่แม่ขอให้เรียนให้จบนะลูก
อืม
เออแต่ เปิดประตูอีกประตูสมมติว่าประตูคุณแม่เอาไม่อยู่ไงมันก็จะเป็นประตูของตัวเองที่แบบ ถ้าเราผ่านประตูนี้ออกไปอ่ะ เราจะผิดหวังกับตัวเองนะ
อืม
จังหวะ
ก็เลยจะไม่ทำลายประตูนั้นเด็ดขาด
อืมอืมแต่ก็ต้องแอบแบบใจแข็งนิดนึงเนาะแบบความขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ยไปป่ะ
ใช่ ทุกผมว่ามนุษย์ทุกคนมีความเอาจริงวันนี้ผมยังขี้เกียจตื่นมาเลยเพราะว่าเราก็ต้องตื่นเช้าแต่งหน้าทำผมมาตรงนี้เพราะว่าเขานัดเช้ามากคือผมว่าทุกคนมันมีความขี้เกียจในทุกชั่วขณะเอางี้แค่เดินไปเปิดประตูบ้านบางทียังขี้เกียจเลยอะไรเงี้ยคือ มนุษย์เราต้องการความสบายในชีวิตใช่ไหมใช่เพราะมันก็นั่นแหละครับแต่ว่ามันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆด้วย มันมีอะไรได้มาง่ายๆจริง
หนึ่งสิ่งที่ต้องพยายามเนาะอืมอืม
ใช่ ครับ
ตอนนั้นที่หมอบอกว่ามีจังหวะที่แบบเหมือนอยากเลิกอะไรเงี้ยมันมีไหมถึงขั้นแบบว่าเลือกระหว่างเรียนกับ
เอาทางใดทางหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
การอะไรอย่างเงี้ยมีปะ
เลิกคือจังหวะที่เลิกคือกะจะเลิกเรียนไงเพราะว่าตอนนั้นงานวงการบันเทิงเราก็เหมือนที่พี่ๆก็เจอผมบ่อยใช่ไหมก็ถ้าเจอผมบ่อยก็หมายความว่าช่วงนั้นผมอาจจะไม่ได้เรียน
อ่า
ก็ถ้าช่วงไหนไม่ค่อยเจอผมก็คือผมเรียนอยู่ แต่ว่ามันจะไม่มีเลยไงคือทั้ง5ปีเนี้ยมันแทบไม่มีเวลาไหนเลยที่วันไหนผมนอนตีพุงเล่นมันแทบจะไม่มีเลย คือใช่ช่วงไหนผมหายไปก็คือเรียนอยู่ไม่ก็ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ่า
ที่กำลังจะทำให้มันถึงวันนี้ทำให้ได้ใส่ชุดนี้
อ่า
แต่ว่าถ้าช่วงไหนที่พี่เจอผมอยู่ก็คือผม drop อยู่
แต่
ประมาณนั้นประมาณนั้น
เออเออแต่หลังจากนี้ก็คือเจอหน้าตลอดเนาะ
อะไรนะครับ
หลังจากนี้ก็เจอหน้าตลอด
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้ยยังไงมันมี plan เหรอคะหรือว่ายังไงมี plan เหรอ
ไม่มี plan แล้วครับก็ถือว่าคือใน part ด้านการเรียนเราของเราก็คือถือว่า ประตูของเรามันได้ถูกปิดผนึกไปเรียบร้อยแล้วคือเราไม่มีทางที่จะทำลายประตูนั้นเสร็จแล้วคือเราตอนนี้เราผมว่าเราก็ค่อนข้างที่จะภูมิใจกับตัวเองที่เรา รับปริญญานี้ได้สำเร็จเนี่ยครับแต่ว่าเรื่องการเรียนต่ออะไรอื่นๆคือ ผมว่าเราอาจจะไม่จำเป็นต้องเรียนปริญญาก็ได้
อ่า
ถูกไหมเพราะว่าทุกวันนี้ทุกไม่ว่าจะเป็นหมออ่ะไม่ว่าจะเป็นวิชาอะไรก็ตามหรือว่าสาขาวิชาอะไรอย่างเงี้ยเราถ้าเรา มี motivation มีอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบไป take course หรือว่าไปเรียนกับคนนี้ไปเรียนกับคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยไปศึกษาดูงานกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยมันผมว่ามนุษย์ทุกคนต้องการการเรียนรู้อะไรเงี้ยเพื่อจะได้เติบโตพัฒนากันต่อ
อืมขยันเหมือนกันนะคะ
ใครพูดอะไร
เขาแสดงความยินดีกันอยู่ข้างนอก
อ๋อ
แต่ขยันเหมือนกันนะคะ
ครับต้องขยันครับไม่งั้นไม่ได้มาอยู่ตรงนี้ครับ
เมื่อกี้พูดถึงความภูมิใจของตัวเองแล้วอยากให้ขยายความหน่อยว่าแบบภูมิใจยังไงบ้าง
<laughs> ภูมิใจยังไงบ้าง
อืม
ก็ เอาจริงมันเหมือนกับฝึกจิตใจเราอ่ะมันฝึกจิตใจเราให้เป็นระเบียบให้อยู่ในวินัยของตัวเองเหมือนเฆี่ยนตัวเองอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันนะ
อืม เออเออเออ
เอาจริงผมว่าคล้ายๆคล้ายๆลงไอซ์บาธอ่ะ
อ๋อ
คล้ายๆลงไอซ์บาธ
ว่าเราจะทนได้แค่ไหน
ใช่คือเราลงไปปุ๊บเนี่ยเอาจริงลงไปเคยแช่ไหมฮะ
ไม่ค่ะไม่ลอง
ลองไปแช่ดูครับผมเคยแช่แค่ครั้งเดียวผมก็เดือดเดือดมากเลยครับ
ลงในบาส อ่า
คือผมว่ามันคล้ายๆกันเลยนะหมายถึงว่า
อ่า
การฝึกจิตใจอ่ะเพราะว่าเราลงไปปุ๊บเนี่ย5
อืม
วิแรกเอาจริงเราอยากขึ้นมามากเลยนะเพราะว่ามันทรมานมันเจ็บมัน
อืม
ทั่วไปหมดเลยแต่ว่าสุดท้ายเราจะกัดฟันทนมันเพราะเราพอเรารู้ว่าสิ่งนี้มันดีกับเราเรารู้ว่าปลายทางมันดีอ่ะเรากัดฟันทนมันไปเรื่อยๆพอสักพักมันจะอยู่ในจุดที่ว่าชิน
อืม อืม
เราความปวดเราเริ่มลดลงแล้วสักพักมันก็มีอีกช่วงหนึ่งที่แบบกลับมาใหม่แบบเหนื่อย
อืม
หรือว่าอยากเจ็บอีกอยากกลับมาใหม่อยากลุกขึ้นมาอีกเงี้ยเราก็กัดอีกกัดทนอีกสุดท้ายแล้วพอครบเวลาหรือว่าพอเราสำเร็จเนี่ยเราก็ลุกขึ้นมาแล้วเราก็โอเค
อ่า
เราก็เฮ้ย ดีใจว่ะที่เราทำได้อะไรอย่างงี้
อืม
ครับ
บรรยายความเจ็บปวดช่วงเวลาการเรียนได้ดีนะคะ
เหมือนไอซ์บาธผมว่า
แต่
<laughs> แบบสรุปสั้นๆ
อืมแล้วอยากรู้แบบหมอมีช่วงเวลาแบบดื้อบ้างไหมที่แบบว่าไม่อยากแบบเอออะไรอย่างเงี้ยแบบดื้อที่สุดในแบบการเรียนอะไรเงี้ย
ถ้าปอโทไม่ค่อย
ไม่ค่อยใช่ไหม
มีคือถ้าเวลาดื้อก็คือเวลาที่ผมมาเจอพวกพี่ไง ก็คือเวลา
ช่วงเวลาปลดปล่อยของเรา
ที่ ดื้อเวลาดื้อทางด้านการเรียนผมก็คือผมอาจจะต้องหยุดพักการเรียนก่อนแล้วมาทำงานในด้านวงการบันเทิงก่อน
อ่า อ๋อ
อันนี้เรียกว่าดื้อเรียน
อ๋อ
ใช่ไหมดื้อเรียนเพื่อที่จะมาทำงาน
อ่า
ผมว่าทุกคนอาจจะเข้าใจได้
อ่า
แต่ถ้าดื้อเรียนแบบ drop แล้วไปตีพุงนอนอยู่บ้านอันนี้ไม่มี
อ่า อืม
อันนี้ไม่มี ครับ
ที่ระบายอารมณ์ผ่อนคลาย
ฮะ
ระบายอารมณ์ผ่อนคลาย
ใช่ระบายอารมณ์
แล้วนี่
เออ
มีของขวัญอะไรให้ตัวเองไหมคะ
เออ
เรียนจบปริญญาโททั้งที
ของขวัญให้ตัวเองเหรอครับ ผมว่าแค่เรารู้สึกว่าคือเอาอย่างนี้แค่ผมได้ใส่ชุดนี้แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วเมื่อกี้เอาใบปริญญาไปให้คุณแม่ก็ได้เห็นคุณแม่กำลังจะร้องไห้ก็ผมว่าก็
เออ
ถือว่าเป็นรางวัลชีวิตผมแล้วครับ
น้ำตาแห่งความสุข
ใช่คุณแม่เขาอยากได้
เออ เออแล้วคุณแม่อวยพรหรือพูดอะไรไหมคะ
ไม่ได้อวยพรอะไรแล้วครับเขาก็คือสำหรับพ่อกับแม่เขาถือว่าเขาไม่มีอะไรต้องห่วงผมแล้วแหละ
เหมือนส่งถึงฝั่งแล้วเนาะ
ใช่แล้วคนต่อไปที่เขาจะห่วงก็คือน้องสาว
อ่า
แล้วก็เป็นคนที่ผมก็ห่วงอยู่ตลอดเวลาใช่
อ่า
ก็ผมก็ถือว่าอ่ะก็ ทำให้พ่อแม่ได้ผ่อนคลายไปได้หนึ่งไปได้ครึ่งหนึ่งแล้ว
อ่าฮะ
เหลืออีกครึ่งหนึ่งของเขาก็คือน้องสาวก็เดี๋ยวว่ากันต่อไป
อื
ครับ
คราวนี้ก็คือปีนี้ก็จะได้เห็นหน้าเราเต็มๆผ่านหน้าจอใช่ไหมทำงานทำอะไรคือโฟกัสงานเต็มที่ละ คิดคิดคิดนาน เออเพราะเรียนจบแล้วมันไม่มีอะไรต้องห่วงแล้วไง
เลทแล้วนะ ครับก็ไม่หมายถึงว่าตอนเราเรียนมาแล้วช่วงที่เราทำงานตอนเราเรียนด้วยเราก็เต็มที่นะ
ก็ยัง <laughs> เต็มที่นะ
เราก็เต็มที่นะหมายถึงว่าอ่ะช่วงนี้ก็เดี๋ยวรอเปิดกล้องก็ถ่ายครับผมมีงานก็ทำงานเต็มที่ก็มาเจอทุกๆคน
ตั้งใจแบ่ง part ยังไงบ้างคะ part แบบในวงการกับ part แบบการเป็นคุณหมอจิมมี่อะไรเงี้ย
ก็ทุกวันนี้ผมก็เข้าคลินิกเดือนละ2 ครั้ง
อืม
ใช่แล้วก็ยังมีคนไข้ มาให้เราฝึกมือตลอด
อ่า
<laughs>
แถวนี้มีคนไข้ไหมคะ
อะไรนะครับ
แถวนี้มีคนไข้ไหมคะ
ไม่มีครับ ว่างใครว่างให้ผมมาฝึกมือก็ได้
โอ้
แต่ว่าผมจะว่างหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่ง
ผมจะว่างหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
อ่า
ตอนนี้หนุ่มมีเล็งเรียนอะไรที่แบบเสริมทางด้านเราอีกไหม
มีคิดอยู่ครับแต่ว่าบอกไม่ได้จริงๆเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเรา จะไปเรียนจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แต่แค่ตั้งใจไว้
ใช่ก็มี plan สักสองมีสักสองสามทางที่เราแบบกำลังคิดอยู่ว่าเฮ้ยเราเอาไงดีอะไรเงี้ย
มันต่อยอดได้นะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่สมมุติว่า50เงี้ย แก่แล้วทำอะไรดี
มันไม่มีใครแก่เกินเรียนค่ะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าสมมุติไม่ได้อยู่วงการบันเทิงแล้วแก่แล้ว
อ่าอ่า อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเราจะไปทำอะไรบั้นปลายชีวิตเราคงไม่อยากคือผมเป็นคนไม่ชอบอยู่นิ่งๆบอกงี้ดีกว่าชอบเอาจริงผม
ไป เออ
happy นะเวลาได้เจอคนไข้ได้เจอคนได้คุยกับคนไข้อะไรเงี้ยได้ advice เขาได้ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นจากความรู้ของเราหรือว่าจากมือของเราเองอะไรเงี้ยผม happy มากครับก็คงคิดว่าถ้าเราแก่แล้วเราก็คงต้องหาอะไรสักอย่างที่ทำแล้วทำให้เขาดีขึ้น
เว้ยเอาจริงวางแผนชีวิตตัวเองไว้ถึงอายุเท่าไหร่แล้วอะคะ
วางแผนชีวิตไว้ก็นะไกลมากนะครับไกลมาก ไกลเลยแหละ
ล่วงหน้ากี่ปีคะ
อะไรนะครับ
วางแผนล่วงหน้ากี่ปี
เออ
โอ้ ผมก็น่าจะจนเราตุยอ่ะ <laughs> มันก็อยู่ในหัวอยู่ตลอดครับอยู่ในหัวตลอด
เรีย
มันผมน่าจะเป็นคนประมาณนี้แหละเป็นคนวางแผนอะไรอย่างเงี้ย
แต่หลังจากนี้อาจจะต้องไปเรียนยิงปืนอะไรหรือเปล่าเพราะว่าซีรีส์เรื่องต่อไป
ยิงปืนเหรอฮะ
เออเอาเป็นเรื่อง
ยังก่อน เดี๋ยวค่อยตรงนั้นเดี๋ยวค่อย
อืมอ่ะฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยทั้งที่ support ส่งกำลังใจทั้งเรื่อง part งาน part เรียนอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสำหรับกำลังใจแล้วก็ หลายๆอย่างเลยนะครับที่ผ่านมาประมาณ5ปีนะที่เรารู้จักกันครับก็อยากจะบอกว่าทุกคนก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับต่อให้ใครต่อให้ผมไม่รู้จักหรือว่าไม่เจอหน้ากันแต่ว่าขอให้คุณแบบส่งกำลังใจหรือว่าแม้แต่ว่าในโซเชียลก็ตามที่พิมพ์มาให้กำลังใจแบบหรือว่าร่วมแสดงความยินดีผ่านทางโซเชียลก็ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆครับว่าทุกคนก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนหนึ่งสำหรับชุดนี้ของผมเหมือนกันนะครับทุกคนถือว่าอยู่ในส่วนหนึ่งของชุดนี้ของผมเหมือนกันครับผมก็ดีใจครับที่วันนี้ได้ เอาปริญญาโทมาฝากทุกๆคน นะครับผมก็อยากให้ทุกคน เรียกว่าไงดีอยากให้เอาสิ่งนี้เป็นแรงขับเคลื่อนหลายๆคนแล้วกันผมก็เห็นหลายๆคนในโซเชียลที่แบบ พอเห็นผม ชุดรับปริญญาแล้วก็มีแรงที่จะกลับไปทำนู่นทำนี่ทำตามเป้าหมายที่เขาเคยตั้งไว้อะไรเงี้ยครับก็ดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ inspiration ของคุณไม่ว่าใครสักคนหนึ่งต่อขอให้ ผมว่าถ้างานวันนี้ที่เกิดขึ้นแล้วจะมีใครสักคนหนึ่งที่ลุกขึ้นมาเปลี่ยนตัวเองแล้วก็ตั้งใจที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวเองแล้วก็สำเร็จขึ้นมาผมก็ถือว่า success สำหรับชุดนี้แล้ว ครับก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
ยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอเคนะคะถ่ายรูป
<laughs>